เลขาธิการสมช.รับศบค.เตรียมพิจารณาแผนกระจายยาโควิด -19 แผนรับมือการประกาศเป็นโรคเฝ้าระวัง 1 ตุลาคมนี้พลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสปก.ศบค.กล่าวว่าการประชุมศบค.ในวันพรุ่งนี้จะมีการพิจารณาข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขที่จะกำหนดกรอบแนวทางโควิด -19 เป็นโรคที่จะต้องเฝ้าระวัง 1 ตุลาคมนี้เพราะที่ผ่านมาการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 เป็นอำนาจของศบค.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนเมื่อประกาศเป็นโรคเฝ้าระวังแล้วจะยุบศบค.หรือไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์จะต้องประเมินว่าจำเป็นจะต้องใช้กฎหมายพิเศษหรือไม่ค่ะส่วนข้อเสนอของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในการขยายเวลาการเปิดผับจนถึงเวลา 4 นาฬิกานั้นขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยจะไปพิจารณาที่ผ่านมาศบคพิจารณาจนสุดทางแล้วแต่ศบคจะให้ข้อกังวลหากเปิดแล้วจะมีผลกระทบกับประชาชนในการป้องกันโควิดหรือไม่อย่างไรก็ตามค่ะพลเอกสุพจน์ระบุว่าขณะนี้ยังมีความจำเป็นต้องใช้กฎหมายฉุกเฉินเพราะจะต้องกำกับควบคุมคนเดินทางเข้าออกประเทศและห้ามในการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะก่อให้เกิดโรคระบาดขณะเดียวกันแม้ดูเหมือนตัวเลขผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นแต่มาตรการในการรองรับทั้งการรักษาพยาบาลการกระจายยาการดูแลรักษาตนเองของผู้ป่วยที่ประชาชนดำเนินการอยู่เป็นไปในทิศทางที่ดีว่าสำหรับการประชุมศบคในวันพรุ่งนี้นะคะจะเน้นไปที่แผนกระจายยาค่ะที่ขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขกระจายไปยังโรงพยาบาลเอกชนและคลินิกเวชกรรมแล้วต่อไปก็จะขยายไปยังร้านขายยาชั้นหนึ่งให้จำหน่ายยาได้ภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์และให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเตรียมแผนนำไปสู่การประกาศเป็นโรคเฝ้าระวังและรองรับการประกาศเป็นโรคประจำถิ่นที่สำคัญในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดใหญ่ที่จะต้องบูรณาการกับจังหวัดปริมณฑลนอกจากนี้ที่ประชุมนะคะยังจะพิจารณาถึงการเปิดด่านชายแดนหลังจากที่มีการผ่อนคลายเปิดไปแล้ว1เดือนผ่านมารวมถึงรับทราบรายงานสถานการณ์การท่องเที่ยวค่ะผู้ตรวจการแผ่นดินตีตกคำร้องศรีสุวรรณขอส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนายก 8 ปีอ้างไม่อยู่ในอำนาจเป็นหน้าที่ขององค์กรอิสระอื่นค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมามีมติให้ยุติเรื่องกรณีนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสภาสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยขอให้วินิจฉัยและมีความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครบ 8 ปีโดยที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาแล้วเห็นว่าคำร้องดังกล่าวไม่ใช่การขอให้พิจารณาว่าบทบัญญัติของกฎหมายใดมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญตามที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินพ.ศ.
2550 มาตรา 23 วงเล็บ 1 ที่บัญญัติให้ผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่เป็นเรื่องของคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่รัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ให้อำนาจคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.หรือสส.จำนวน1ใน10ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่เข้าชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยได้กรณีดังกล่าวนะคะจึงเป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระอื่นตามที่พรป.ว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินมาตรา 37 วงเล็บ 4 กำหนดห้ามไม่ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินรับไว้พิจารณาโดยขณะนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินอยู่ระหว่างการจัดทำคำวินิจฉัยและมีหนังสือแจ้งผู้ร้องทราบต่อไปค่ะธนกรลาออกโฆษกรัฐบาลแล้วยุติบทบาทเตรียมไปเป็นสสขอขอบคุณสื่อสนับสนุนการทำงานด้วยดีนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งแล้วเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานถือเป็นการยุติบทบาทโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการทั้งนี้ได้ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนจากใจจริงที่ให้การสนับสนุนการทำงานด้วยดียิ่งมาโดยตลอดความร่วมมือและแรงสนับสนุนของทุกคนเป็นกำลังใจทำให้สามารถขับเคลื่อนงานประชาสัมพันธ์ผลงานภารกิจของนายกรัฐมนตรีตลอดในระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จได้อย่างราบรื่นแม้จากนี้จะต้องเปลี่ยนบทบาทในการทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนในตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ก็ยังยินดีและพร้อมประสานกับสื่อมวลชนเพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเช่นเดิมค่ะปิดตำนานพระเอกตลอดกาลสมบัติเมทานีเสียชีวิตแล้วด้วยวัย 85 ปีแฟนคลับแห่ไว้อาลัยเรียกว่าเป็นข่าวช็อกในวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะหลังสูญเสียพระเอกในตำนานมากฝีมืออย่างสมบัติเมทานีจากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยวัย 85 ปีซึ่งก่อนหน้านี้สมบัติเมทานีได้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเกิดจากอาการข้อเท้าบวมอักเสบอย่างมากโดยแพทย์วินิจฉัยว่าเกิดจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดและได้ทำการรักษาอย่างต่อเนื่องเบื้องต้นมีรายงานว่าสมบัติเมทานีได้หลับไปเฉยๆซึ่งครอบครัวก็ยังคงตกใจอยู่โดยงานแถลงข่าวการเสียชีวิตของพระเอกในตำนานจะมีขึ้นในวันนี้ณบ้านซอยลาดพร้าว 71 จากนั้นจะมีการเคลื่อนร่างไปยังวัดพระศรีบางเขนขณะที่เพจดังอย่างสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้โพสต์ภาพเก่าของสมบัติเมทานีพร้อมระบุข้อความเพียงว่าขอแสดงความเสียใจกับการเสียชีวิตของศิลปินแห่งชาติซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการรวมถึงแฟนคลับต่างโพสต์ร่วมไว้อาลัยการจากไปแบบไม่มีวันกลับกันเต็มโลกโซเชียลนะคะสำหรับสมบัติเมทานีค่ะเกิดวันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2480 ชื่อเล่นว่าแอดเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ประจำปี 2559 นักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทยผู้ชนะเลิศรางวัลตุ๊กตาทองและรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงนอกจากนี้ Guinness Book ยังบันทึกไว้ว่าเป็นนักแสดงที่รับบทเป็นพระเอกมากที่สุดในโลกโดยแสดงเป็นพระเอกถึง 617 เรื่องอีกด้วยค่ะส่วนงานการเมืองลงสมัครเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ.
2549 ในเขตกรุงเทพมหานครได้รับเลือกตั้งเป็นอันดับ 6 จากที่ต้องการ 18 คนด้วยคะแนน 53,526 เสียงแต่ก่อนที่จะได้เข้าตำแหน่งก็มีการทำรัฐประหารก่อนต่อมาคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพ.ศ. 2549 โดยเป็นตัวแทนฝ่ายสื่อสารมวลชนนักเขียนศิลปินต่อมาเข้าเป็นสมาชิกพรรคประชาราษฎร์โดยได้รับแต่งตั้งเป็นรองหัวหน้าพรรคและลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ไม่ได้รับเลือกตั้งค่ะจากนั้นสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยและลงสมัครรับเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไปพ.ศ. 2554 แบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคเพื่อไทยลำดับที่ 102 แต่ไม่ได้รับเลือกตั้งค่ะ กระทรวงการคลังเปิดประชาชนลงทะเบียนยืนยันรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส5พรุ่งนี้ 19 สิงหาคมเป็นต้นไปนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 เพื่อเป็นโครงการที่ช่วยแบ่งเบาภาระและเหลือรักษากำลังซื้อของประชาชนตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็คือ 19 สิงหาคมเนี่ยนะคะเป็นต้นไปกระทรวงการคลังจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนและยืนยันการรับสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการค่ะทั้งนี้การเข้าร่วมโครงการระยะที่ 5 นี้จะแบ่งการดำเนินการเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกสำหรับผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อนจะต้องลงทะเบียนใหม่โดยสามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทางทั้งเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com และแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งผู้ลงทะเบียนต้องมีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผ่านบัตรประชาชนค่ะกลุ่มที่2นะคะผู้เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่ต้องดำเนินการยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยเข้า G-Wallet กดแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งและกดยอมรับเงื่อนไขเพื่อเป็นการยืนยันรับสิทธิ์ทั้งนี้ภายหลังการลงทะเบียนยืนยันรับสิทธิ์แล้วประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์เพื่อใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคม 2565 โดยมีวงเงิน 800 บาทต่อคนตลอดโครงการใช้จ่ายต่อวันไม่เกิน 150 บาทและต้องใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าหรือบริการครั้งแรกภายในวันที่ 14 กันยายน 2565 หากพ้นกำหนดวันดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์ตามโครงการค่ะรัฐบาลได้ดำเนินโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและทั่วถึงเนื่องจากเป็นโครงการที่ได้บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนในช่วงที่ราคาสินค้าสูงขึ้นและเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยทุกระดับซึ่งจากงบประมาณตามโครงการ 2.12 หมื่นล้านบาทคาดว่าจะสร้างเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจในช่วงท้ายของปีได้ 4.24 หมื่นล้านบาทค่ะประชาชนสนใจซื้อสลากดิจิทัลงวด 1 กันยายนรวมกว่า 1 ล้านคนยอดจำหน่ายล่าสุด 17,370 ใบค่ะหลังการเปิดขายในรูปแบบสลากออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในงวด 1 กันยายน 2565 รอบที่ 6 ในราคา 80 บาทจำนวนสลากทั้งหมด 10,323,000 ฉบับ ประชาชนยังคงให้ความสนใจและตื่นตัว ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดจำหน่ายยังไม่พบปัญหาระบบล่ม และยังคงซื้อขายได้ดี ซึ่งประชาชนสามารถค้นหาเลขสลากได้ตามความต้องการในราคา 80 บาท ซึ่งล่าสุดณวันที่ 18 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา มีประชาชนให้ความสนใจซื้อสลากรวม 1,13,823 ราย ยอดจำหน่ายสลากอยู่ที่ 7,497,370 ใบค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNN Breaking News